อาจารย์กบจะมาชวนคุยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของระบบ บริหารงานบุคคลนะคะ การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล นะมันมีความสำคัญอย่างไรเนาะ ก็ เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆเข้ามาใน ห้องไลฟ์สักครู่หนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะให้อาจารย์กบด้วยนะคะ การบริหาร ทรัพยากรบุคคลนะคะ กำลังจะ เริ่มแล้ว จุดสองศูนย์นะคะ ท่านที่ต้องการ ศึกษาภาพรวมของการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะว่าควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง นะคะควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างก็ลองมาฟังไลฟ์สด ของวันนี้กันเนาะ ว่า มันมี ประเด็นอะไรบ้างนะคะที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญนะจริงๆจริงๆแล้วในระบบของงานทรัพยากรบุคคลเนี่ย มีความสำคัญสูงมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะองค์กรไหนนะคะ ล้วนจำเป็นต้อง อาศัยระบบ ระบบงานทรัพยากรบุคคลทั้งนั้นนะคะ เพราะนั้นวันนี้ถ้ามีโอกาสนะคะก็บ่ายสองเนาะสละเวลาเล็กน้อยนะมาฟัง ซึ่งอาจารย์ก็จะ live streaming ทุกนะคะ ทุกๆสัปดาห์นะแล้วก็จะเป็นสัปดาห์ต่อเนื่องนะคะในเรื่องของระบบทรัพยากรบุคคลนะคะทีนี้สำหรับท่านใดที่สนใจคลาสเรียนออนไลน์นะคะเกี่ยวกับระบบทรัพยากรบุคคลก็สามารถ เอ่อเข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันได้นะคะ ฝากแชร์ นะ แชร์สตรีมมิ่งนี้นะคะแชร์ช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ให้จันด้วยนะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อสำหรับติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับความรู้ในด้านการบริหารจัดการ องค์กรนะคะใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไรก็ส่งข้อมูลเข้ามานะคะ ล่าสุดก็มีเพื่อนๆอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับระบบทรัพยากรบุคคลนะคะซึ่ง มันมีความสำคัญอย่างไรกับเรานะคะทำไมเราต้อง ศึกษาแล้วก็วางระบบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยรวมนะคะเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยถือว่ามีความ จำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับทุกๆองค์กรแหละนะคะ ตอนนี้มีใครเข้ามาในห้องแชทแล้วบ้างนะคะพิมพ์ทักทายกันเข้ามาได้เลย นะคะ พิมพ์ทักทายส่งหัวใจส่งไลค์ส่ง เอ่อ ข้อมูลข้อความเข้ามาร่วม นะคะ เข้ามาร่วมแชร์ริ่งกันได้นะคะ ว่าองค์กรของเราหรือที่ทำงานของเราเนี่ย มีระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลอย่างไรที่เรา คิดว่าจำเป็นต้องมีการวางระบบนะคะ วันนี้ ท่านใดที่รับผิดชอบในส่วนของระบบทรัพยากรบุคคลก็จะได้พอเห็นภาพรวมว่าวันนี้ถ้าเราจะ วางระบบเกี่ยวกับทรัพยากรบุคคลเนี่ยเราควรจะต้อง มองประเด็นไหนบ้างนะคะ วันนี้จันคงจะ มี ข้อมูลมาแลกเปลี่ยนนะแชร์ริ่งกัน นะคงใช้เวลาตรงส่วนนี้ไม่ไม่นานจนเกินไปนะคะ เพื่อให้เราได้มีข้อมูลพื้นฐานสำหรับที่จะ นำกลับไปวางระบบการจัดการทรัพยากรบุคคลขององค์กรเราอย่างได้ผลนะคะ ซึ่งตอนนี้จันก็มีเซตคลาสเรียนเกี่ยวกับ ระบบทรัพยากรบุคคลอยู่นะคะ เป็นคลาสออนไลน์นะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนนะคะ เข้ามา เรียนรู้ร่วมกันได้ เป็นคอร์สออนไลน์แบบ เรียนด้วยตนเองนะคะ ดูคลิปสามารถที่จะ ดูที่ไหนก็ได้เข้ามาทวนได้บ่อยๆนะคะ เข้ามาได้บ่อยๆ แล้วอาจารย์ก็เพิ่มเติมคลิปตลอด ซึ่งจริงๆ ท่านลงทะเบียนเรียนหลักสูตรเดียวเนี่ย เหมือนท่านได้เรียน สิบห้า หลักสูตรเลย เพราะว่า นอกเหนือจากเรื่องทรัพยากรบุคคลแล้วมันก็ยังมีระบบบริหารจัดการในเรื่องอื่นๆอีกนะคะ ที่น่าสนใจมากๆนะคะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลยุทธ์หรือเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะคะ ถ้า อย่างไรแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้ามา ได้นะคะ ตามข้อมูลนะคะ ในลิงก์ที่ อาจารย์จะแปะไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ท่านใดที่ สนใจนะคะ เข้ามาเรียนในคลาสนะคะ ก็สามารถเข้ามาในห้องเรียนได้ นะคะ เพื่อมาเรียนรู้นะเกี่ยวกับ ขั้นตอน เนาะการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเนาะไลฟ์แรกเกี่ยวกับ ระบบทรัพยากรบุคคล อี พี หนึ่ง นะคะ แล้วก็เราคงจะมีหลาย อี พี เนาะเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรบุคคล เพราะถือว่าเป็นระบบที่มีความสำคัญมากต่อทุกๆองค์กรเลยนะคะ ยิ่งถ้าเราวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลที่ได้ผลนะที่ได้ผล ก็จะยิ่งทำให้องค์กรของเราเนี่ยได้เปรียบ นะคะ ได้เปรียบแล้วก็มีการเตรียมคนนะคะที่สามารถจะ เอ่อ support นะสนับสนุนให้การบริหารทรัพยากรบุคคลขององค์กรเนี่ย มีผลสัมฤทธิ์สูง นะคะ ยิ่งถ้าเราต้องการเป็นองค์กรที่ มี ความโดดเด่นนะคะรวมไปถึง สามารถที่จะแข่งขันได้ใน ตลาดในธุรกิจกลุ่มเดียวกันนะคะเราก็ต้องมีการ เตรียมนะระบบสนับสนุนซึ่งถือว่าเป็นระบบหลักที่มีความสำคัญสูง อาจารย์กบใช้คำนี้เนาะนอกเหนือจากการใช้เทคโนโลยีนะการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์แล้วเนี่ยคนก็ถือว่า เป็นทรัพยากรหนึ่งซึ่งมีความจำเป็นนะคะที่เราจะต้องวางระบบการจัดการที่ดีนะคะ เอาละค่ะใครต้องการ นะสอบถาม นะมีคำถาม นะคะ ต้องการสอบถาม เกี่ยวกับ ระบบ บริหารทรัพยากร สามารถพิมพ์ นะเข้ามา ได้เลยนะคะที่ช่องแชทนี้นะคะ สนใจลงทะเบียน เรียน ออนไลน์นะคะ ก็อาจารย์กบมีคลาสเรียนออนไลน์ที่สามารถเรียนได้ตลอดตลอดชีพนะแค่คำว่าเรียนได้ตลอดชีพ แล้วก็เรียนที่ไหนก็ได้นะคะก็ สามารถที่จะลงทะเบียนเข้ามาได้ นะคะตอนนี้เปิดรับลงทะเบียนแล้วนะคะในคลาสออนไลน์ก็จะมีทั้งหมดสิบห้าหลักสูตรด้วยกันหนึ่งในสิบห้าหลักสูตรก็จะมีเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยอยู่ในหลักสูตรด้วยนะคะอยู่ในเนื้อหาด้วยเนาะ ก็วันนี้ ท่านใดที่รับผิดชอบงานระบบทรัพยากรบุคคลนะคะแล้วก็ กำลัง เอ่อ มองเห็นมองหา นะเนื้อหา นะกรอบการบริหารทรัพยากรบุคคลเพื่อจะนำไป วางระบบงานในองค์กรนะคะก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในคลาสนี้ได้นะคะ เอาละค่ะก็เริ่มต้นนะคะอันดับแรกเลยเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรมีข้อมูลอะไรมีความรู้อะไรแล้วก็เตรียมพร้อมเกี่ยวกับอะไรนะคะ จริงๆแล้วในส่วนของ ระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมีกรอบการนำเสนออยู่นะคะคร่าวๆนะคะที่เราจะเรียนรู้ร่วมร่วมกันนะคะซึ่งอันนี้เป็น อี พี หนึ่ง นะคะ ประเด็นที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมดกรอบการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ รวมถึงนโยบายและกลยุทธ์ด้านทรัพยากรบุคคลว่าควรจะต้องเตรียมอะไรบ้าง มีองค์ประกอบอะไรบ้าง สองนะคะ ระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลที่เราจำเป็นจะต้องเอ่อรู้นะคะ เพื่อนำไปสู่การวางระบบนะคะในเรื่องบุคลากรนะคะ อันที่สามก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่จะสนับสนุนให้เกิดการบริหารทรัพยากรบุคคลที่ได้ผล ซึ่งวันนี้ อี พี หนึ่ง เราก็เริ่มสตาร์ทกันที่นโยบายแล้วก็กลยุทธ์ในเรื่องการจัดการทรัพยากรบุคคลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว นโยบายหรือกลยุทธ์ด้านทรัพยากรบุคคลเนี่ย อันดับแรกเลยจัดทำเพื่ออะไรนะคะ จำเป็นต้องจัดทำเพื่อให้ตอบโจทย์นะทิศทางเป้าหมายขององค์กรของแต่ละ กลุ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งเป้าหมายและกลยุทธ์ของแต่ละองค์กรเนี่ย ก็จะมีความหลากหลายในหลายประเด็น เพราะนั้นในมุมของ HR Strategy เนี่ยก็จะต้อง support เป้าหมายกลยุทธ์ขององค์กรเป็นหลักนะคะ เพราะนั้นก่อนที่เราจะกำหนดนโยบายหรือกลยุทธ์ด้าน HR เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูกลยุทธ์และเป้าหมายของระดับองค์กรก่อน ว่าต้องการที่จะขับเคลื่อนไปในทิศทางไหน แล้วก็มุ่งเน้นเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบนะการบริหารและก็การประเมินด้านทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราจะต้องอิงเป้าหมายองค์กรเป็นหลักนะ เพราะนั้น part การเรียนรู้นะคะใน ห้องเรียนนะคะสตรีมมิ่งสดนะเราก็จะคุยกันเหลือเรื่อง นะคะหนึ่ง นโยบายและกลยุทธ์ด้าน HR นะซึ่งตรงส่วนนี้เราจำเป็นต้อง set up นะคะ ซึ่งลองไปเช็คเนาะลองไปเช็ค ระบบปัจจุบันว่า ด้าน HR ของเราเนี่ยเรามีนโยบายและกลยุทธ์ด้าน HR ชัดเจนหรือยังนะคะ ซึ่งเราจำเป็นต้องให้น้ำหนักตรงส่วนนี้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือต้องมี คือถ้าไม่มีเนี่ยมันมัน ไม่สามารถจะตอบโจทย์ได้ว่า เราดูแลด้านทรัพยากรบุคคลที่สนับสนุนนะความสำเร็จขององค์กรหรือเปล่าเนาะอันนี้คือ part ที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะคะที่เราจะต้องกลับมาเช็คเราเช็คสุขภาพด้านบุคลากรของเราก็คือในหมวดของ HRM แล้วก็ HRD HRM แล้วก็ HRD นะคะ HRM คืออะไร Human Resource Management เนาะซึ่งจะต้องมี สาม ส่วนด้วยกันที่เราจะต้องทบทวนนะส่วนแรกก็คือการสรรหาว่าจ้างเนาะการสรรหาแล้วก็การจัดอัตรากำลังนะที่เหมาะสม สามารถที่จะสนับสนุน นะคะให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงส่วนการสรรหาและจัดอัตรากำลังเนี่ยเราก็จะมีน้ำหนักการ เอ่อ ออกแบบหรือวางระบบนะคะตรงส่วนนี้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นต์เนาะ อีกส่วนหนึ่งของ เอช อาร์ เอ็ม ก็คือการบริหารค่าตอบแทนนะผลตอบแทนและสิทธิประโยชน์ ซึ่งถือว่าสำคัญมาก การดูแลคนเนี่ยมันจำเป็นต้องมีในเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนนะคะที่ที่ดีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำหนักการวางระบบถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนของ เอช อาร์ เอ็ม ส่วนที่สามนะคะที่สำคัญเลยก็คือการวัดและประเมินผลการดำเนินงานของแต่ละบุคคลนะคะ ก็มีน้ำหนักตรงส่วนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลองไป check up ดูเนาะว่าระบบ เอช อาร์ เอ็ม ของเราเนี่ยมีความชัดเจนหรือไม่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ เอช อาร์ ดี นะคะ ก็จะเน้นอยู่สำคัญเลย หนึ่งประเด็นก็คือการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ซึ่งก็ต้องให้น้ำหนักตรงนี้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมแล้วนะสอดต้องสอดคล้องกับนโยบายนะและกลยุทธ์ด้าน HR ด้วยครอบคลุม เอช อาร์ เอ็ม และก็ เอช อาร์ ดี นะคะ ทีนี้ส่วนสุดท้ายนะคะที่จะอยู่ในคลาสเรียนนะคะออนไลน์ด้านทรัพยากรบุคคลนะคะ ก็จะว่าด้วยเรื่อง HR Infrastructure ก็คือโครงสร้างพื้นฐานด้านบุคลากร ซึ่งจะต้องเซตให้เป็นระบบ ลองเช็คสุขภาพด้านระบบ HR เราดูเนาะว่าเรามีการจัดทำ HR Infrastructure ชัดเจนไหม ตั้งแต่หนึ่งมีช่องทางสื่อสาร แล้วก็แรงงานสัมพันธ์เนาะคือการสร้างความสัมพันธ์ระดับบุคคลนะคะของทั้งองค์กรนะคะตรงตรงส่วนนี้ก็จะมีน้ำหนักของการให้ความสำคัญอยู่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันที่สองก็คือปฏิบัติเนาะหลักการปฏิบัติหรือกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับด้านบุคลากรนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญสูงนะนะคะในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การดูแลสร้างบรรยากาศ การอยู่ร่วมนะคะที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือการ set up เกี่ยวกับการหลักการปฏิบัติและก็กฎระเบียบนะคะ ถัดมาเป็นเรื่องระบบสารสนเทศด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ซึ่งก็จำเป็นต้องมีนะคะ สารสนเทศด้านบุคลากรควรจะมีอะไรบ้าง เราก็จะมาเรียนรู้กันในคลาสนี้เนาะใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ถัดมา Infrastructure ที่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นๆเลยก็คือความปลอดภัย สุขภาพ แล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ ซึ่งตรงนี้มีความจำเป็นมากนะคะ รวมไปถึงหลักการสำคัญที่ไม่ควรลืมก็คือการเพิ่มศักยภาพนะคะ ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานด้านนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาเพิ่มศักยภาพให้สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ ซึ่งอาจจะเป็นทีมนะคะ หรืออาจจะเป็นรายบุคคลที่รับผิดชอบงานในส่วนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู รายละเอียดนะคะ วันนี้ EP หนึ่ง ของเราก็จะสตาร์ทแบบเบาๆเนาะ อันแรกเลยก็คือนโยบายแล้วก็กลยุทธ์ด้าน HR นะคะ ว่าตรงส่วนเนี้ยเราควรจะต้องกลับไปเช็คนะ เช็คระบบของเราที่ทำงานว่า เอ๊ะ เรามีประเด็นเรื่องนี้ครบครอบคลุมชัดเจนหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นนโยบายและกลยุทธ์ด้าน HR ควรจะมี detail เกี่ยวกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ระหว่างนี้เราต้องเช็ค เช็คของเราไปด้วยนะว่าที่องค์กรเราเนี่ยมีประเด็นนโยบายและกลยุทธ์ด้าน HR เนี่ยครอบคลุมนะอย่างไร และทำไมเราถึงจำเป็นต้องมีนโยบายและกลยุทธ์ด้าน HR ด้วยนะคะ จริงๆในทุกองค์กรนะคะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกองค์กรก็จะล้วนแต่มีเป้าหมายมีทิศทางนะคะที่องค์กรต้องการจะไปให้ถึงนะพูดง่ายๆคือไปให้ถึงดวงดาวอะนะว่าองค์กรอะมีเป้าหมายอย่างไร ทีนี้การขับเคลื่อนองค์กรแต่ละที่อะค่ะถ้าพวกเราคุ้นเคยเนาะเขาก็จะมีคำว่า vision vision mission ใช่ไหมก็คือวิสัยทัศน์พันธกิจของแต่ละองค์กร ซึ่งจำเป็นมากนะคะเพราะว่าเราจะได้แบบสื่อสารทิศทางขององค์กรสู่ผู้ปฏิบัติอะนะผู้คนทำงานก็จะได้รู้ว่าเออองค์กรจะมุ่งไปทางไหน ทีนี้พอเรามี vision mission แล้วอะค่ะจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องมีการวางกลยุทธ์เพื่อขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความฝันนั้นเนาะสู่ dream สู่ vision นั้น นี้การที่เราจะขับเคลื่อนไปได้ แต่ละองค์กรก็จำเป็นต้อง SWOT analysis องค์กรนะก็คือ organization SWOT นะประเมินจุดอ่อนจุดแข็งนะประเมินโอกาสและภัยคุกคาม ต่อความสำเร็จขององค์กรมีเรื่องไหน เพื่อจะนำสิ่งที่เราประเมินตนเองตามหลักการ SWOT เนี่ยมากำหนดเป้าหมายเนาะเป้าหมายขององค์กรและกลยุทธ์ขององค์กรที่จะขับเคลื่อน เพราะนั้นในส่วนของ HR ก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทนะพอองค์กรเริ่มมีวัตถุประสงค์ มีกลยุทธ์ที่จะต้องการไปให้ถึงแล้วเนี่ยระบบด้าน HR ก็ต้องมีการ SWOT ค่ะ ว่าเอ้ยแล้วคนของเราเนี่ยถ้าจะขับเคลื่อนแผนงานโครงการกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยด้านทรัพยากรบุคคลของเรามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรนะมีโอกาสหรือภัยคุกคามอะไรก็ต้อง SWOT เหมือนกัน เพราะนั้นเครื่องมือ SWOT ถือว่าเป็นเครื่องมือของนักบริหารจัดการนะคะโดยเฉพาะคนผู้ที่รับผิดชอบทรัพยากรบุคคลเนาะก็จำเป็นต้องนำเครื่องมือตัวนี้มาวิเคราะห์นะคะ ทีนี้พอเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็น objective นะคะแล้วก็ HR strategy นะก็คือเป้าประสงค์แล้วก็กลยุทธ์ด้านองค์กร ซึ่งเป้าประสงค์หรือกลยุทธ์ด้านองค์กรเนี่ยที่ออกมาก็เพื่ออะไร เพื่อส่งเสริม competency เนาะส่งเสริม competency ของใครขององค์กรไงคะนะคะนี้ การที่เราจะสนับสนุนให้ competency องค์กรประสบความสำเร็จก็ต้องมาวางระบบนะที่ตัวบุคคลนะก็คือต้องขับเคลื่อนตัวบุคคลเนี่ยให้เขามี competency นะคะเพื่อให้ competency ระดับตัวบุคคลสามารถไปขับเคลื่อน นะองค์กรให้สู่ เป้าหมายนะคะทีนี้กลยุทธ์ด้าน HR เนี่ยควรจะมีองค์ประกอบเกี่ยวกับอะไรบ้างนะอย่างที่อาจารย์พูดไปอะค่ะก็มีเรื่องของ HRM กับ HRD ถูกไหมนี่ใน part ของ HRM HRD ก็จะมีองค์ประกอบเชิงกลยุทธ์เนาะที่ต้องไปขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตรากำลัง ปรับผลงาน การจัดการความรู้ระบบการบริหารค่าตอบแทนนะคะ การพัฒนาบุคลากร นะคะหรือว่าความก้าวหน้าในอาชีพ รวมไปถึงโครงสร้างขององค์กรที่เอื้อ ให้การขับเคลื่อนระบบด้าน HR เนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะนั้นพอเราได้ strategy strategy ด้าน HR แล้วเนี่ยก็จะแปลง strategy ออกมาเป็นแผน นะคะเราก็จะได้ mind map นะคะที่เขาเรียกว่า HR Strategic Map นะคะจากนั้นนะพอแปลงเป็นแผนมันก็ออกมาเป็น action plan นะใน action plan ก็ต้องมีกรอบเวลาเนาะมีการจัดทำอย่างเป็นระบบ นะเป็นขั้นเป็นตอนมีกรอบเวลามอบหมายผู้รับผิดชอบ รวมไปถึงงบประมาณแล้วก็เป้าหมายตัวชี้วัดนะคะเพื่อจะขับเคลื่อน ทีนี้พอเรามี action plan ด้าน HR แล้วเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราจะต้องสื่อสารให้ถึงผู้บริหารและก็พนักงานทุกระดับ ให้ทราบทิศทางของแผนด้านบุคลากรนะคะว่าเราจะต้องการขับเคลื่อนอะไรบ้างในแต่ละปีนะคะอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากเลยนะคะอาจารย์กบให้น้ำหนักตรงนี้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเพราะถ้าเราไม่มีกลยุทธ์หรือมีนโยบายด้านการดูแลบุคลากรแล้วว่า เราก็จะแบบ ทำงานด้านด้านทรัพยากรบุคคลไปแบบไม่มีทิศทางแล้วก็ไม่รู้ว่าตอบโจทย์องค์กรหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นตรงการจัดทำแผนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญสูงมากเลย นะคะทีนี้นโยบาย และการจัดการเชิงกลยุทธ์ด้าน HR เนี่ย สำคัญเลยหนึ่งต้องเชื่อมโยงกลยุทธ์นะด้าน HR กับกลยุทธ์องค์กรต้องสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นในฐานะของคนที่รับผิดชอบด้านทรัพยากรบุคคลคุณต้องย้อนกลับไปดูนะกลยุทธ์องค์กรของของเราเองว่า มันมีประเด็นใดบ้างนะคะซึ่งในช่วงเสาร์อาทิตย์ทุกๆเสาร์อาทิตย์จันจะมีคลาสนะเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำกลยุทธ์นะเป็นคลาสออนไลน์แล้วก็ล่าสุดนะ หนึ่งถึงสอง สิงหานี้จันก็จะจัด คลาสเกี่ยวกับการจัดทำกลยุทธ์องค์กรเช่นกันนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ต้องรอ ลงทะเบียนในช่วงเดือนกันยานะคะเพราะว่าอาจารย์จะจัดทุกๆต้นเดือนนะคะคอร์สกลยุทธ์นะคะซึ่งอาจารย์จะพ่วงเรื่องของการบริหารความเสี่ยงและการควบคุมภายใน นะกับ กับงานกลยุทธ์นะเข้าไปด้วยนะคะซึ่งมันซึ่งในเดือนกันยายนเนี่ยท่านใดสนใจก็สามารถลงทะเบียนเข้ามาเรียนได้นะคะอันนี้เป็นคลาสแบบ ออนไซต์พบกันนะอาจารย์รับจำกัดแค่ คลาสละสิบคนเท่านั้นนะคะเพราะว่าต้องการให้ผู้เรียนน่ะได้ เนื้อหาได้ความรู้ได้ประโยชน์แล้วก็นำกลับไปใช้ได้จริงนะคะเพราะนั้นวันนี้การที่เราจะวางกลยุทธ์หรือนโยบายด้าน HR ได้ถูกต้องชัดเจนตรงประเด็น ต้องเชื่อมไปกับกลยุทธ์ขององค์กรนะคะ จากนั้นเนี่ย นะหัวใจสำคัญนะคะเวลาเราทำกลยุทธ์ด้าน HR หรือกลยุทธ์ในด้าน ใดก็แล้วแต่เนี่ยจำเป็นต้องใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ นะคะว่าเราจะวางกลยุทธ์ไปในทิศทางไหนนะคะโดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า SWOT ก็คือวิเคราะห์ปัจจัยภายในก็คือ S นะตัว S กับ W Strength กับ Weakness นะคะแล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยภายนอกก็คือ Opportunity และ Threat นะคะเพื่อกำหนดนะคะประเด็นนะประเด็นความท้าทายต่างๆนะที่จะนำมาสู่การวางกลยุทธ์ด้าน HR นะคะ แล้วก็เมื่อได้ประเด็นปัญหานะคะเพื่อไป วางแผนกลยุทธ์ด้าน HR นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมีการดูข้อมูลเปรียบเทียบ เนาะในเรื่องของระบบ HR นะคะตรงนี้เราใช้คำว่า HR Benchmarking เราก็ต้องเปรียบเทียบกับการดำเนินงานด้าน HR ที่ผ่านมา เราต้องย้อนกลับไปดูว่าที่ผ่านมาเราวางระบบเป็นอย่างไร แล้วก็เมื่อเทียบกับมาตรฐานเรามีจุดอ่อนตรงไหนเรายังมีแกลบตรงไหนนะคะหรือถ้าเทียบกับองค์กรอื่นระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลของเราเนี่ย มีข้อด้อยตรงตรงจุดใดหรือมีจุดแข็งเรื่องอะไร นะเพื่อจะนำสิ่งนั้นเนี่ย มาวางกลยุทธ์ที่ชัดเจนแล้วก็มากำหนดเป้าหมายนะคะแล้วก็ตัวชี้วัดด้านกลยุทธ์ด้าน HR นะคะจากนั้นก็จัดทำกลยุทธ์ นะทบทวนนะคะแล้วก็ดูความครอบคลุมครบถ้วน นะคะพอได้กลยุทธ์แล้วค่ะต้องแปลงกลยุทธ์สู่ เอ่อ action plan นะคะกลยุทธ์และนโยบายด้าน HR เพื่อจะนำลงไปสู่การปฏิบัติ ก็ต้องแปลงลงสู่แผนปฏิบัตินะคะเราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องสื่อสารและเผยแพร่ไปยังผู้เกี่ยวข้องนะคะในระดับหน่วยงานทุกหน่วยนะคะระดับตัวบุคคล ในระดับโครงสร้างองค์กรนะคะกับผู้เกี่ยวข้องในกลุ่มงานต่างๆอันนี้ก็จะเป็น พื้นฐานสำคัญมากเลยเรื่องการจัดการกลยุทธ์ด้าน HR นะคะเพราะฉะนั้นใน ออนไลน์สตรีมมิ่ง YouTube EP หนึ่ง นะคะเกี่ยวกับทรัพยากรบุคคลนะคะอาจารย์กบก็มีข้อมูลดีๆมาฝากใน ส่วนแรกนะคะ มาพบกันนะคะใน Streaming Live ครั้งหน้านะคะ เราก็จะว่ากันด้วยเรื่องหัวข้อของ เอช อาร์ เอ็ม และ เอช อาร์ ดี ในการลงรายละเอียด และถ้าใครสนใจที่จะลองดูเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการวางนโยบายและกลยุทธ์ด้าน HR ควรจะต้องมีองค์ประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้างทำอย่างไรเนี่ย ใครสนใจเรื่องการจัดทำกลยุทธ์ด้าน HR ก็สามารถลงทะเบียนเข้ามาเรียนในคลาสออนไลน์นะคะของ คิว เอ็ม Training Group ได้นะคะ ก็สนใจลงทะเบียนก็ กดเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่ใต้ใต้ วิดีโอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้า สนใจลงทะเบียนกับเราก็สามารถนะคะ กดลิงก์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube อาจารย์กบนิศมาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ จะได้ พัฒนาคลิปดีๆนะคะ เป็นสื่อการสอนสำหรับพวกเรานะคะ ให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ได้ประสบการณ์ได้แลกเปลี่ยนกันนะนะสำหรับวันนี้ก็ ถ้า มีข้อคำถามใดสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องแชทได้เลยนะคะนะคะแล้วอาจารย์กบจะเข้ามาตอบนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube อาจารย์กบนิศมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ